Battle Cat Rising โอเคเราได้ Bean Cat อีกแล้ว เราได้ Bean Cat อีกแล้ว
ไม่ มันต้องชนะกรีกก่อน
ฮะ
ต้องชนะดันกรีกก่อนถึงจะ
เอาเหรอดันกรีใช่ไหมโอ้ยี่บวกวัน ticket โอเคเราไปสุ่ม ticket กัน อาหารแมว อาหารแมว <laughs> อะไรครับคุณโน้ต
สวัสดีครับคุณช่อง RyuKung Gaming ไว้รีวิว
โอเคเราได้ speed คูณสองใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ป่ะ เย้ได้ยี่สิบ cat food โอเคเขามีคนบอกให้เก็บถึงเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยห้าสิบ
ไม่รู้ หกร้อย
อ่ะเหรอ
ประมาณนั้น
อ่าเริ่มเลย
โอเค ให้ไม่ต้องให้
กี่แมวครับจาน <laughs> เราไปด้านอินเดียกันนะผม
จำไว้นะ
อินเดีย
ริวก่อนก่อนริวจะจะเชื่อใครในในคอมเมนต์น่ะช่วยช่วยบอกเราก่อน <laughs> ว่ามันจริงหรือเปล่า
โอเคโอเค
ริวอาจจะถูกหลอกได้
เหรอ
ใช่หัวที่เราบอกให้ริวใช้ใช้แคทก็อตในโคเรียไงน่าเชื่อถือสุดๆเลย
โอ้นาดิโอ้ thank you thank you เฮ้ยเอาจริงดิ ไอ้น็อต no อย่าเพิ่งใช้ไม่ดี
โอ้ผมอยากเห็นจังเลยพลังพลังสีเขียวนั่นคืออะไรหรอครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
ผมสงสัยครับช่วยใช้พลังสีเขียวให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่
โอ้วันไคเอ็ก
เราเราต้องเก็บอาหารแมวก่อนมีคนคอมเมนต์บอกจะรู้ไหม
ใครวะ
ไม่รู้
กูจะไปต่อยมัน
อย่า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 บอกแล้วอย่าอย่าเชื่อ
<laughs>
อย่าไปเชื่อ พลังสีเขียวคือพลังที่สำคัญมากๆนายจะได้ของสำคัญถ้าเกิดนายใช้มัน
อะไรครับเนี่ย
นายจะได้พลังวิเศษ
เออแทงแคทนายสู้สู้ต่อไปแทงแคท
เฮ้ยแล้ว
กัดมันเราเจอตะเกียง
ทำเพื่อผู้ชมเพื่อน
ตะแกรงอะไรเนี่ย โอ้มีซุป ซุปในตะเกียงเหรอนะ
ฮะซุปในตะแกรง
ตะเกียง เนี่ยตะเกียงไง
ตะแกรง
โอเค เริ่มกันเลยโอ้เราใกล้โจมตี
แล้วเชื่อเราเลยพลังสีเขียวมันคือพลังลมนะ
ตะเกียง
อ้า
เพื่อ
โอ้แมวตาย
โอ้แมวตายโอ้ลืมได้ไงเนี่ยใช้ตัวไหนนะอ้อตัวนี้โอเค ไปโจมตีมัน
โอ้ RyuKung Gaming voice reveal เป็น voice reveal ที่น่ารำคาญมาก
My friend review
ใช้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 แคตตอนใช้แคตตอนสายฟ้าเพื่อทำลายฐานทั้งสี่กำแพง
เออใช่
โอ้ฮิปโป
มันโหดมากๆเลย
instantly
ฮิปโป
instantly destroy
เฮฟวี่เบด
หายไปเลย
ไม่ฮิปโป
in one hit
โจมตีมันโจมตี
หรือว่าอยากได้อะไรที่ถูกกว่าก็ใช้พลังสีเขียวก็ได้
โอ้แทงแคทแทงแคท แทงแคท
มันมันจะพัดมันจะพัดฐานศัตรูนะ
แทงแคทช่วยด้วยแทงแคทช่วยด้วยไม่
บินไปเลย
เหมือนบินไปเลยฟิว
เออ เร็ว
ไม่แทงแคท
พลังสีเขียวไม่แมวขา
โอ้ใช่แมวขา
เร็วลืมไปแล้วเหรอว่าสู้กับฮิปโปยังไง
แล้วก็กดนี่
ลืมอะไรเนี่ยชอบกดยัง
พลังสีเขียวราคาสิบบาทเอง
ไม่
เออสิบบาทบาทนะ
โอเคสิบ cat food เอง
โอ้
แคทฟุตนั่นกี่บาทอะ
cat food ตีนแมว
โอ้สุดยอดเลยนี่เนี่ยโอ้
โอ้เห็นไหม น้องเลเทอร์โอเค โอ พี มาก
นี่เนี่ย
แฮปปี้
โจมตีมัน
happy happy
โอ้ God Cat นายนายต้องมาได้แล้ว
ไหนวะก็อดแคท
กดแคท
นี่ก็อดแคทอยู่นี่
ไม่ใช่
โอ้โหหน้าจอขาว
โอ้นายชอบกดอะไรปิ๊งๆนี้
หน้าจอขาวที่หายาก
นี่เนี่ย
อามิกู
โจมตีมัน
ฮะ
อากิโม บาดี้แชมพาวบาดี้บาดี้แชมพาวฟองเคน
โอเคเราต้องโจมตี เลเทอร์โกโจมตีละหกสิบนะจะดูไม่ผิด
บาดี้แชมพาวฟองเคน
แคทก็อดแคทตีละร้อยหนึ่ง โจมตี อีกอย่างยังกดเกตคอนอีกแอ
เราต้องการการเงินเพิ่ม
ขอบคุณ
เศรษฐกิจที่ดี
ใช่
ดีจริงๆ
มึงจะส่งแมวออกไปตายอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องพัฒนาเศรษฐกิจด้วย
เห็นไหมถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดริวถ้าเกิดโน้ตไม่กดให้เมื่อกี้นะแมวแมวในอินเดียเขาเขาจะจนมากๆเลย
ใช่
อ๋อ
มึงเป็นผู้นำประเทศที่ไม่ดีตายเถอะ
เออ
โอเคเราเริ่มกันต่อเลยทุกคนเราไปเนปาล
ไหนนะเนปาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดก่อน อัปเกรดอะไรดี
อ่าซื้อแมวนินจา มามามา
ไม่แนวนินจาขยะ
ใช่ทรช
อย่าซื้อแนวนินจาอ้าวไม่นับซื้อไปแล้วเหรอ
ใช่อือ นี่ซูโม่เดอะเบส
เออ
No no นี่ต้องแฮปปี้วันนั้นดิ
โน้ตอย่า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 แกล้งเร็วโหดเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่มีคอนเทนต์ให้ดู <laughs> ทำไม
อะไรเนี่ย
ทำไม
โอ้ไม่นะนั่นมันริวแคท
แค่ริวแคทนะ อัปเกรด เอเวอร์เกนซี่
ริวแคท
โอเควอลเล็ตไม
ใช้ริวแคท ใช้ริวแคท
่ ไม่
ริวแคท ไอ้ อยู่นี่ ริวแคทรีวิว
ข่าวแคท
ริวแคท
โหน่ารักจะตายเร็วไม่ซื้อได้ไง
ไม่
เออมันโหดมากเลยนะ
โอเคเราไปเนปาลกันทุกคน
มันคือริวแคท
เฮ้ยเดี๋ยวลองลองดูมันทำอะไรได้สุดยอดมาก
โอเค ไม่รู้มันชนได้โอเค
หยุดเลยหยุดเลยริวแคทไทม์ อืออ้าวเราลืมเอาริวแคทมา
อ่า no โอ้อะไรกันเนี่ย
ริวแคทอยู่ไหน เออใช่เราต้องเอาตัวนั้นเป็นหน้าปกแล้วเป็นริวแคทเกมมิ่ง
ๆริวแคทริวแคท
เออ แต่ละคนนี่สุดยอดจริง
ริวแคท
โจมตีมัน เอาแมวบ้า โจมตี โอ้ยแมวขวาน้อย โอเค เรารอไอ้ Little Go นะ อืม โอเค โอเค เรา เออเออ มาแล้ว มาแล้ว เย่เย่เย่โจมตี เรามี เอ่อ เนปาลก็เอเวอเรสต์ไง ใช่ใช่เอเวอเรสต์ โอ้ หมูเจอเจอหมู หมูป่า หมูป่าต้องใช้ Tank Cat ไปก่อน แล้วก็ใช้โจรสลัด ไม่ Tank Cat เราตาย ไม่ ไม่นะแมวเราตายกันจำนวนมากโจมตีมัน God Cat ไปเลย ไม่ โอ เอ็ม จี โจมตีมันโจมตีมัน เอ่อ เอ่อ ตัวไหนดี โจรสลัดไง Tank Cat Tank Cat โจมตีมัน โจมตี
เคนโดแคท
แมวน้อย Tank Cat Tank Cat Tank Cat โอเค เราใกล้โจมตีเนปาลได้แล้ว เราเจอหมูแดงก่อน
โทษดูเลย
ยังไง
เจ้าหมูแดง
เข้าใจแหละ
โอเค เรามี God Cat อีกตัวหนึ่งนะ
โควอเตอร์แคทโควอเตอร์แคทโควอเตอร์แคทโควอเตอร์
โอ้ หมูแดงมาสองตัวเลยเมื่อกี้
โควอเตอร์
เอ่อ นี่ เราใช้ตัวนี้
ไม่
เอออย่า
ต้องกระโดดไว้ต้องกระโดด
Tank Cat Tank Cat ต้องใช้ Tank Cat โอเค เราใช้เล่นนะฮะ โน้ตไม่มากด โอเค เล่นเหลือห้าเรียบร้อยดูชนะเนปาลแล้ว ไม่อย่าบังจอเรา
ริวแคทไทม์
ไม่
There is a ริวแคท
โอเค เราได้ตั๋วมานะฮะทุกคน
Congrats เนปอลเคลียร์
โอเค
Congrats เนปอลเคลียร์
เอ เราได้ speed นะครับทุกคน
Congrats ริวเจ็ด โอเค
No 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 no
ริวแคท Go to ริวแคทโอ้ Bread cat Fuck you
อะไรเนี่ย
โอ้ไปแล้วไม่พอ
ไม่
กูบลิ
no อะไรเนี่ยเราใช้หมดกันไปกับกาว Cow Cat นะฮะ
ซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่มไว้นี่ เอาเลยเร็ว
อ๋อนี่ไงเขาบอกเก็บถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ
แล้วก็อย่าลืมรอรอให้มันสุ่มเหมือนโอกาสสุ่มมันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเร็ว
เออยังไง
ก็มันจะบอกเลยว่าโอกาสสุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์
มันคือ มันคือแรนะทุกคน วูยูแคท
ว้าวสุดยอดเลยแหละแคท
โอเคเอ้ย no no กดผิด <laughs> เกือบเร็ว no no เกือบเร็วเกือบเร็ว
โอ้ยย่อยเลยย่อยย่อย
เราเดี๋ยวเร็วเราจะต้องใช้มันด้วย
<laughs> โอเค โอ้ มันคือตัวอะไรเนี่ย
ลำดาบทุกคนลำดาบ
อืม
เคนโดแคท
อ๋อ Cow Cat เราควรเช็คไปดูอีกทีไหม
ใช้คาวแคทเดี๋ยวนี้
อ๋อ
Oh my god
โอ้ my god
ไต้หวัน
โอเคโอเคไป
เอ่อ
ดูไบ
ดูไบ เออเริ่มเลย เริ่มเอออะไรเนี่ยเริ่มเลยเริ่มเลย โอเคโอ้อะไรเนี่ย โอเคน่าจะเบิร์ดดูไบนะฮะเบิร์ดคาลิฟัน เบิร์ดคาลิฟัน
เมื่อเสียงเพลงในเกมไม่สนุกเราต้องทำเอง
ไม่
ไม่
เปิดเสียงเพลงอยู่
ไม่ มันเสียงเราจะไม่เข้า เพื่อเพื่อ โอเคเราต้องให้เอาแท่งเคสอ่ะ หยุดได้แล้วนี่คือคำสั่ง
ใช้ริวแคทแล้วกูจะหยุด
ไม่
ริวแคท ไม่ ริว
อ่าไม่รู้คุณไม่ได้เอาเขาเองคุณไม่เกี่ยวครับคุณไม่เกี่ยว
อยากสักไหมเพื่อน อยากกินสักให้
เออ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  โอเคเรา ใช่ดำมีหมูป่าแน่นอนทุกคน มีหมูป่าแน่นอนจากการคาดเดา ความเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มีประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
ได้ โอ้ยร้อน
โอเคโอเคโจรสลัด วันพีซ
ก๊อปปี้ไลท์
อ่า no
Don't say that again
no no โอเคมีแมวขวานทุกคน แมวขวาน โอเคเราไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
แซวหวาน แซวหมาน
โอเค โอ้ โอ้โอ้ตุนปากเป็ด
เพนกวินเร็ว
เอาเพนกวินเหรอ
เร็วดูยังให้เป็นตุ่นบักเป็ด
โอเคเราต้องใช้ God Cat หวังว่ามันช่วยได้
สั่งสอนสิ่ง
ไม่ Tank Cat
ให้ลูก หลานดู
โอ้ไม่นะ ไม่ทุกคน Tank Cat เราหมดเป็นจำนวนมาก ไม่ Tank Cat หมดเป็นจำนวนมากตุนปักเอ้ยเป็ดเพนกวินโอเค มันคือตัวอะไรกันแน่
ตุ่นเพนกวิน
ตุนเพน
โอเค
โอเคเราเราจะเอาจัดการจับเพนกวินยังไงเออเพนกวินถูกแล้ว God Cat สู้สู้ God Cat สู้สู้ God Cat สู้ตาย Tank Cat ตายแล้ว ทำไงทำไง
ริวเรารู้ต้องทำยังไง
ฮะ
ริวต้องพัฒนาเศรษฐกิจ
<laughs> โอเคพัฒนากิจกิจทุกคน
โอเค
ไม่เพนกวินมันตายยากมาก God Cat นายคือความหวังไม่ God Cat นายอย่าตายนะ God Cat ต้องตบมันเออมันตายแล้วหนึ่งตัว God Cat ตบมัน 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 God Cat ไม่นะมันเราเหลือโจรสลัดตัวเดียวโอ้พัฒนาการเงินใช่ถูกต้องเดโต้นายทำถูก
โอ้จริงอ่ะเราไม่อยากเชื่อเลย
<laughs> โอ้เพนกวินตายแล้วเพนกวินตายแล้ว God Cat นายทำดีมาก ตบมันไอเฮนรี่สติ๊กมิน
Cross Cat is โอ พี
โอ พี โอ พี no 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 โอ้ตีฟแคทตีฟแคทแล้วก็โจรสลัดด้วย
ส่งติ๊บแคทสายไปไหมเนี่ย
ฮะ
ส่งติ๊บแคทสายไปไหม
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคตอนนี้อย่าให้เพนกวินออกมาอีกรอบหนึ่งโอเค God Cat นาย โอ พี ไม่เราไม่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจอ่า
ดูไป
อ๋อดูไบต้องใช้เงินเยอะโอเค
โอเค
โอเคเพนกวินนายอย่าออกมาอีกรอบหนึ่ง
โอเค
โอเคตอนนี้เราต้องเอาใช้ตัวนี้ แล้วก็ขโมยเงิน นี่ไง God Cat โอ้โอ้ยิงยิงยิงฉลองยิงฉลองเออ
เออยิงยิงฉลอง
ยิงฉลอง พัฒนาก็โอเคเราชนะดูไบแล้วทุกคน โอเคเราปราบเพนกวิน โอเค เรามี mission ทุกคน เย้ Cat Guy ไอ้วัวบ้าเอ้ย โอเคเรามีแค่นี้ ไม่ Cat Guy เรายังมีอยู่ อยู่ไหนนะโอ้โห วูชูแคท
ริว
ฮะ
ใช้ Cow Cat
จะเข้าแคท
equip
ไหนไหนไหนโอ้ Cow Cat เหรอ
ริวลืมปุ่มนั้นไปแล้วเหรอโอเค
Cow Cat เอาจริงสิ
เอาจริงสิเอาแทนเออไอ้นี่มันอะไรไม่รู้
ตัวโอเค โอ้ห้าร้อยเลยเหรอ
เดี๋ยว ยังมันยังไม่หมดนะริว ริวลืมใครไป
<laughs> เปิดแคท โอ้ เราควรซื้อมันจริงหรือ
อือฮึหรือควรซื้อแมวทุกตัวที่ริวซื้อได้
โอเคซื้อก็ได้ Bird Cat แมวมีปีก โอเคตอนนี้เราต้องเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Bird Cat นี่มันใช้อะไรเนี่ย หกร้อยเลยเหรอมันแพงมากเลยนะ
อืม
มันแพงมากเลยนะเนี่ย
หกร้อยมันแพงใช่มันแพงมากๆ แต่มันมี area
คืออะไรอ่ะ
ก็โจมตีได้หลายตัวพร้อมๆกันไง
โอเคโอเคมันโจมตีหลายตัวเหมือนกันเราแคนตัวไหน Tank Cat ไม่ควรเอาออก
ใช่ใช่ Tank Cat นายนายไม่ควรเอา Tank Cat ออกเลยตลอดกาล <laughs> เพราะมันดีมาก
โอเคเราควรแทนตัวไหนดี
ๆเรา เออเราขอดูก่อน Thief Cat โอนค่อนข้างโอเค Pirate Cat ดีมากๆ Tourist Cat มันมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าแต่มันตลกดีมันน่ารักด้วยมันน่ารักเพราะงั้นเราจะเก็บมันเอาไว้ ไอ้นี่เออ ไม่เอานี่นะเราไม่รู้
เออ <laughs> โอเค โอเคเราไปด่านสุดท้ายในวันนี้นะซาอุดีอาระเบีย เราว่ามันต้องมีน้ำมันแน่นอน
น้ำมันโอเค
โอเค
มาดูกันว่าฐานมันเป็นน้ำมันจริงหรือเปล่า
โอ้ <laughs> โอ้
โอ้
โอ้เราทำนายแม่นจริง
เดี๋ยวฮิปโปมาแล้ว
ๆเอ่อมาเร็วไปเปล่าเนี่ยอีโป อีโปนายมาเร็วเกิน โอเค God Cat เรานายคือความหวังของเราโอ้ Tank Cat
อืม
โอเคการแจ้งเตือนมาตรงนี้เออถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะทุกคน
หรือได้ตัดต่อเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่เราจะได้ตัดต่อเพิ่ม โอ้ Tank Cat โอ้เราต้องพัฒนาการเงิน
หรือจะพัฒนาการเงินทำไมรีวิวตั้งหนึ่งพันแล้ว
โจมตีมัน เออเออไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าจะซื้อไอตัวอะไรนะโกสแคท
God Cat God Cat ไม่
ไม่ใช่เขาแคทเขาแคทไม่ใช่
Cow Cat เหรอ
เขาแคทปล่อยปล่อยเขาแคทไปเลย มันมันจะมันจะทำสิ่งพิเศษให้
มันจะวิ่ง
ฮะ
มันจะวิ่ง
มันจะวิ่งมันจะเออ
แล้วเราควรเอา God Cat หรือ Cow Cat ก่อน
ฮะในในคนในคนส่งเขาแคทก่อนเพราะว่าจะได้เห็น reaction
โอเคมันมันวิ่งนะสุดยอดไปเลย <laughs> ขวิดมัน โอเทคเคสได้ไม่ ขวิดมันขวิดขวิดคูแข่งกับฮิปโปเลยแข่งกับฮิปโป โอ้ มันถึกแล้วเนี่ย ขวิดมัน
โอ้ยังไม่ตายยังเว้น
โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่
โอ้แล้วก็เดี๋ยวก็
โอ้ เอ่อ
เออโอ้มันงูกับหมาตัวนั้นมันจะมันดูมันจะเป็นปัญหา
ไม่ Tank Cat
ใช่มัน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 มากันให้ฮิปโปแล้วไอ้สองตัวนั้น
ไม่ โอเค มันตายแล้ว
Cow Cat Cow Cat
Cow Cat
อ๋อไม่ต้องละไปเลย
เอ้า เย่โอเค เรา เราจะให้มัน มันคือ
ทีนี้ก็งั้นก็สแปม Cow Cat ไปเลยเพราะเราอยากเห็น
โอเค เราเอา God Cat ไปอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย เราต้องเก็บเงินไว้เลี้ยง
ควิดมันควิดมัน
เราต้องเก็บเงินไว้เลี้ยงวัวนั่นเลย
โอ้โห ควิดเร็วมากเลย โอ้ God Cat ตีมัน โอ้เป็น Cow Cat ได้ชิวๆ God Cat มาแล้ว Cow Cat มาแล้ว โอ้โอ้โอ้เราเอา Thief Cat ไปขโมยเงินไหม
อืม
โอเค โอ้โห โอ้โห มันคือ combo มันคือ combo combo ต่ออีกรอหนึ่ง โอ้ฮิปโป ไม่ โอ้ ตีมัน โอ้ ควิด ควิด
ไหวอยู่แล้วอย่างนี้ชนะแล้ว
ควิด double ควิด ควิด triple โอเค ตอนนี้ ตอนนี้นะ เรากำลังจะชนะเรียบร้อย เย้ เรียบร้อย เราได้ normal oil oil นะฮะ normal oil
ว่าไงเพื่อนทำอะไร
ได้เขาเขียนว่าอะไร
โอเค เราได้ normal oil โอเค
แซ
รีเด
มครับไม่ใช่
<laughs> แทงแค่
โอ้นี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่นายจะจะได้จากจากสิ่งนี้แล้วล่ะเอาจริงๆเอาเลยเอาเก็บมันซะ
ใช่ ต่อ
เย้ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับทุกคน
ทุกคน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
อย่าลืม dislike และกด unsub นะครับทุกท่าน
เอ่ม
report ช่องนี้ด้วยก็ดีครับ
โอ้ ทุกคนนี่ดีจริงๆนะ